สบายดีสวัสดีค่ะ พบกับป้าโบเช่นเคยนะคะ วันนี้ห่างหายไปนานนะทุกคน <laughs> วันนี้ เรามาทำ เมี่ยงปลาทูกันนะคะ วันนี้เรามาหาเก็บวัตถุดิบกันก่อน ซึ่งเป็น ผักในสวนของ บ้านป้าโบเองนะคะ ส่วนประกอบที่มีใบผักต่างๆเนาะแล้วก็มี รากผักชี ผักชีรากผักชี แล้วก็ใบ ผักต่างๆที่เราจะไปห่อ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย นะจ๊ะ จ้าอันนี้เราล้างผักเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้กล้องตัดไปนะทุกคนแบบตอนตัดตอนอะไรอะ่ะ ไม่เคยรู้ว่ามันตัด พอมาดูแล้วไม่มีเมมเต็มเมื่อกี้ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะอันนี้ล้างเสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะจ๊ะ จ้ะโอเคนะจ๊ะ จ้าเดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามี ส่วนประกอบอะไรบ้าง นะจ๊ะ ก็มีพริกขี้หนูกระเทียมนะจ๊ะ รากผักชีนะอันนี้เราเพิ่งเก็บจากสวนเราเองนะใส่ลงไป นะจ๊ะ แล้วก็จะมี เกลือป่นนะจ๊ะ น้ำจิ้มของเราจะไม่ใช้น้ำปลานะทุกคนจะใช้เป็นเกลือ น้ำจ๊ะแล้วก็จะมี น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะ มะนาว น้ำต้มสุกนะทุกคน แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะทุกคนนะ <laughs> อ่ะสูตรเด็ดของเราก็คือตำพริกกระเทียมรากผักชี ใส่กับน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็เกลือนะจ๊ะใส่พร้อมกันนะจ๊ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะทุกคนไว้ชิมดูก่อนนะ โอเคตำได้เลย การที่เราตำนะทุกคนนะ ก็คือส่วนประกอบที่เราใช้มันจะมีพริกมีกระเทียมแล้วก็มีรากผักชีใช่ไหมคะ อาการที่มันเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะว่าทำไมถึงต้องโขกการโขกเนี่ยก็คือแบบ เราไปบีบไปคั้นไปกระแทกมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสารพฤกษาพันธุ์เขามีสารพฤกษาพันธุ์มี อยู่ในตัวของเขาพอเวลาเราโดนทุบโดนกระแทกเขาถึงจะออกมาเขาถึงจะหลั่งออกมานะคะทุกคน นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม คนโบราณเขาถึงโขกนะจ๊ะ มา โขกต่อนะจ๊ะ เนี่ยทุกคน ประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวนะทุกคน ใครชอบออกหวานก็ใส่เยอะนิดนึงนะ อย่าลืมว่าเราใส่น้ำตาลทรายไปแล้วนะ ใส่นิดเดียวพอ ผงนัวนิดนึงนะทุกคน ผงนัวนิดนึง นะจ๊ะ เสร็จแล้วทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน สบายดีสวัสดีค่ะ พบกับป้าโบเช่นเคยนะคะ ในรายการกินไปคุยไปไทยลาว วันนี้นะคะ ป้าโบมีเมนูเด็ดค่ะ มานำเสนอทุกคน นี้นะคะ วันนี้ป้าโบ ทำเมี่ยงปลาทูจากผักในสวนของเราทุกคน เผอิญว่าไปถ่ายคลิปตอนตัดผักนะทุกคน <laughs> ปรากฏว่า เมมเต็มไม่ได้ดู ก็เลยไม่ได้มีคลิปตอนตัดผัก แล้วก็ในสวนมาให้ดู แล้วตอนเก็บพริกเก็บอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะมาให้ดูว่าวันนี้เรามีผักอะไรบ้าง อ๋อ วันนี้เสนอเมนูเมี่ยงปลาทูนะจ๊ะ เมี่ยงปลาทูสูตรน้ำจิ้มเกลือ นะจ๊ะ วันนี้อาจจะเป็นยังไงมาดูผักกัน ผักของเราก็จะมี Red Oak นะคะอันนี้ของเราเองที่ป้าโบเคยถ่ายให้ดูนะ แล้วก็มี สลัดญี่ปุ่นนะทุกคน มีผักชีนะ มีใบคะน้า ทุกคนใบคะน้าน่ะนะ มันกินเมี่ยงปลาทูได้นะ อร่อยและมีประโยชน์แต่ต้องเป็นปลอดสารนะ ต้องเป็น อันนี้ป้าโบปลูกเองนะคะ ก็เลยแบบ สบายใจนะจ๊ะ แล้วก็มีเคลใบหยิกนะจ๊ะ เคลใบหยิกเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติ เขาเรียกอะไร มีแคลเซียมสูง มี โปรตีน สูงกว่านมวัว นะ ผักเคลนะจ๊ะ มี สารพฤกษาพันธุ์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ นะคะ ก็คือผักเคลในตระกูลคะน้านะ มาเรามาลุยกันเลยอ๋อ ขนมจีนค่ะวันนี้ มือล้างแล้วนะทุกคน กล้วยเอามาประดับเฉยๆนะ ต้องเตรียมน้ำไว้นะทุกคน <laughs> เนื่องจากแบบ มันจะเผ็ดมากนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะ แล้วก็ปลาทูนะทุกคน ตอนทอดปลาทูก็ไม่ได้ เอามาลองเคลกันก่อนเนาะ ผักเคลเนี่ยจะเป็นผักที่สีเขียวเข้มนะทุกคนนะ ตั้งอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะเอามาแกะ ปลาทู ใส่ปลาทูก่อน ปลาทู ขนมจีน ผักชี นะจ๊ะทุกคน แล้วก็กรีนโอ๊ก นะจ๊ะ ไม่จะใส่ยังไงก็ได้แหละทุกคน แล้วแต่ตามสะดวกเนาะ แล้วก็ห่อแบบนี้นะทุกคนนะ น้ำจิ้ม ก็ราดน้ำจิ้มไปเลยอย่างนี้นะจ๊ะ กินโลด ลุย สุดยอดมาก น้ำจิ้มเด็ด ผักของเราเนี่ย ปลูกเองเนี่ยนะทุกคน ปลอดภัย 100% นะจ๊ะ มาลองใบคะน้าดู ใช้ทั้งใบเลยทุกคน คือไม่ได้ถ่ายคลิป ลงอาทิตย์ที่แล้ว เนื่องจากติดภารกิจนะทุกคนนะ เนี่ย ลุยเลย อร่อยมาก อันนี้ผัก สลัดญี่ปุ่นนะทุกคน เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะทุกคน อยู่ดีๆก็ฝนตกหนัก พายุลมแรง ตกใจว่าเอ้ย นี่มันหน้าหนาวหรือหน้าอะไร แรงมาก แล้วก็หนาวทันที แต่ก็ ร้อนอีกแล้วทุกคน เมี่ยงปลาทูนะทุกคนสิ่งที่ขาดไม่ได้นะผักชีนะถ้าขาดไปแล้วมันจะไม่อร่อย มันจะไม่หอมผักอะจริงๆ ใช้ได้ทุกผักแหละ ใครชอบกะหล่ำปลีใครชอบ ผักกาดขาวอะไรอย่างนี้สลัดอะไรอย่างเงี้ยผักกาดแก้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือที่บ้านป้าโบเนี่ยคือปลูกผักอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะไม่ซื้อผัก ที่เขาฉีดยาที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าอะไรต่างๆจะไม่กินเลย ลงทุน <laughs> มันปลอดภัยเพื่อสุขภาพทุกคน อร่อยมาก ใครยังไม่เคยกินเคลนะทุกคนนะ จริงๆมันก็คล้ายๆคะน้านะ แต่สีเขียวสีเขาจะเข้มกว่า คือรสชาติมันจะไม่ขื่นเหมือน คะน้ามันจะมีกลิ่นนะ เดี๋ยวก่อนเนาะ กลิ่นมันจะฉุนกว่าแล้วแบบ มันจะมีรสขื่นกว่านะทุกคน แต่เคลเนี่ยเขาจะออกแบบ คือส่วนมากถ้าเป็นผักเคลเนี่ยส่วนมากเขามาใช้เป็นปั่นนะทุกคนนะ บ้านป้าโบก็กินน้ำผักปั่นตลอดแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ทำขายด้วย แต่ช่วงนี้ผักยังไม่มีก็เลย พักลูกค้าไว้ก่อน นะ วันนี้ปลาทูตัว ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่จริงๆปลาทูตัวเล็กอร่อยกว่านะทุกคน คือไม่เชิงเล็กมากนะก็พอประมาณนั่นแหละ นี่เลย ลุยเลย น้ำจิ้มใส่ไปเยอะๆแซ่บๆอุ้ย แซ่บ แซ่บคืออร่อยนะลูก ลุย